สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Wuthering Waves ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับความสามารถทั้งหมดของอาวุธในระดับ 5 ดาว ที่จะมีให้เลือกใช้ในช่วงที่ตัวเกมเนี่ยเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการ แล้วก็จะพาทุกคนไปดูกันต่อครับ ว่าอาวุธในแต่ละชิ้นนั้นค่อนข้างที่จะเหมาะกับตัวละครไหนบ้าง ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว เราก็มาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปวิดีโอนี้เลย แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาหลักของเรากันในวันนี้ ผม MARK BREAKER ขอแนะนำแหล่งขายบัตรเติมเกมราคาถูก ไม่ว่าจะเป็น Google Play Gift Card iTunes Gift Card Unipin และ Laser Go ที่ร้าน CGC Thailand มีขั้นตอนการซื้อไม่ยุ่งยาก สะดวก ปลอดภัย มีทีมงานคุณภาพคอย support ใช้บริการได้ที่ www.cgcthailand.com นะครับ สำหรับตู้สุ่มอาวุธในเกม Wuthering Waves นั้นก่อนที่เราจะทำการกด Gacha เนี่ยระบบจะให้เราเลือกครับว่าต้องการที่จะเพิ่ม rate up หรือว่าการันตีอาวุธ 5 ดาวชิ้นไหน หรือหากใครนะครับที่อาจจะไม่ได้มีแผนในการที่จะเปิด Gacha อาวุธในช่วงแรก หากเรามีเลเวลที่ระดับ 45 นะครับสุดท้ายก็จะได้รับกล่องที่จะได้เลือกอาวุธในระดับ 5 ดาวอยู่ดี ผมก็เลยจัดทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้ประกอบการตัดสินใจว่าจะ pick up อาวุธในระดับ 5 ดาวชิ้นไหนมาเป็นชิ้นแรกดี เรามาเริ่มต้นกันที่อาวุธชิ้นแรกครับ เป็นอาวุธประเภท gauntlet ที่มีชื่อว่า Abyss Surge ซึ่งความสามารถนะครับก็คือจะช่วยเพิ่มอัตราการฟื้นฟูพลังงานเป็นจำนวน 12.8% และเมื่อใช้ Resonance Skill นะครับโจมตีโดนเป้าหมาย การโจมตีด้วย Basic Attack เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็นจำนวน 10%ในขณะเดียวกันหากใช้ Basic Attack โจมตีโดนเป้าหมาย การกดใช้ Resonance Skill เพื่อทำการสร้างความเสียหายเนี่ยก็จะรุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นจำนวน 10%ซึ่ง buff นี้จะคงอยู่ในช่วงระยะเวลา 8 วินาที อาวุธชิ้นนี้เหมาะกับหลินหยาง แล้วก็เจี้ยนซินเป็นอย่างมากครับ เพราะว่าทั้ง 2 ตัวละครนี้เนี่ยจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการ combo การกดใช้งานสลับกันไปมาระหว่าง Basic Attack แล้วก็ Resonance Skill แต่ว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยจะเหมาะ Pick Up มาให้หลินหยางที่เป็นตัว Main DPS ใส่มากกว่า ส่วนเจี้ยนซินที่เป็นตัว Support เนี่ยก็ไม่ได้มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องรีบมีอาวุธในระดับ 5 ดาวตั้งแต่ช่วงแรกๆส่วนหยวนหวูนั้นจะเป็นตัวละครนะที่เราจะสลับมาเพื่อกดสร้าง Thunder Wave ที่จะทำการสร้าง Thunder Pool ขึ้นมาบริเวณโดยรอบ และสวิตช์กลับไปเป็นตัว Main DPS เพื่อทำการสร้างความเสียหายเพิ่มเติมด้วย Electro Damage พูดแบบเข้าใจง่ายๆก็คือเราแทบจะไม่ได้เอาหยวนวูเนี่ยออกมาโจมตีศัตรูเลย ก็เลยไม่ได้มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องรีบ pick up เอาอาวุธ 5 ดาวมาใส่ให้กับหยวนวูด้วยเช่นเดียวกันครับ ดังนั้นถ้าจะให้สรุปเกี่ยวกับอาวุธชิ้นนี้เนี่ยก็สามารถที่จะ pick up มาเป็นชิ้นแรกได้ครับ หากเราใช้หลินหยางเป็นตัว Main DPS ประจำทีม แต่หากไม่ได้ใช้ก็ไม่ได้มีความจำเป็นอะไร ที่จะต้องรีบ pick up มาใช้งาน เพราะว่า 2 ตัวละครที่เหลือลักษณะการใช้งานเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหนักไปที่เรื่องของการ support ทีม และอาวุธชิ้นนี้เนี่ยมันจะหนักไปที่เรื่องของการทำ damage เป็นหลัก ก็เลยไม่ได้มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องรีบ pick up มาให้ 2 ตัวละครนี้ใส่ เผลอๆในอนาคตเนี่ยอาจจะมีอาวุธที่เหมาะกับ 2 ตัวละครนี้อย่างเจี้ยนเซียนกับหยวนวูเนี่ยมากกว่านี้ก็เป็นได้นะครับ มาต่อกันที่อาวุธชิ้นที่ 2 ครับ นั่นก็คือ Rectifier ที่มีชื่อว่า Cosmos Ripple โดยอาวุธชิ้นนี้บอกตามตรงนะครับว่าเหมือนเป็นอาวุธที่ถูกออกแบบมาเอาไว้ให้ตัวละครในอนาคตเนี่ยใช้ซะมากกว่า เพราะว่าตัวละครที่สามารถใช้งานได้ในปัจจุบันเนี่ยจะเรียกได้ว่าสามารถดึงเอาประสิทธิภาพของอาวุธชิ้นนี้มาใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดไหมก็ต้องบอกตามตรงว่าไม่ซะทีเดียวนะครับ อย่าง 2 ตัวละคร support เวอรีนากับไปจือเนี่ยก็จะได้ใช้แค่ความสามารถในการเพิ่มอัตราการฟื้นฟูพลังงานขึ้นมาเป็นจำนวน 12.8% แล้วก็ได้รับความสามารถในการเพิ่ม base ATK ที่เยอะกว่าอาวุธ 4 ดาวทั่วๆไป ส่วนตัวละครสายโจมตีนะครับอย่างอังกอร์เนี่ยจริงๆ สามารถที่จะหยิบเอาอาวุธชิ้นนี้เนี่ยมาใช้งานน่าจะมีประสิทธิภาพมากที่สุดในบรรดา 4 ตัวละครที่สามารถ pick up เอาอาวุธชิ้นนี้ไปใช้งานได้ แต่ถามว่าใช้งานได้ดีที่สุดแล้วหรือยังส่วนตัวผมก็รู้สึกว่าไม่ซะทีเดียวนะครับเพราะว่าตัวอังกอร์เองเนี่ยถ้าเราจะพูดกันตามตรงก็ไม่ได้มีความโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายด้วย Basic Attack อะไรได้มากนักนะครับหากไม่ได้อยู่ในช่วงของ Cosmos Rampage ส่วน Yinlin เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับผมว่าผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะ pick up เอา Yinlin ไปเป็นตัว sub damage แต่หากใครที่จะเอาไปเป็นตัว main damage เนี่ยก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสามารถที่จะหยิบเอาอาวุธชิ้นนี้ไปใช้งานได้เลย แต่ว่าก็อาจจะเหมาะแค่ในเรื่องของการเอาไว้ใช้เคลียร์ monster เป็นจำนวนมาก แล้วก็อย่าลืมนะครับว่า Yinlin เนี่ยจะมีอาวุธประจำตัวด้วยที่ชื่อว่า String Master ที่จะช่วยเพิ่ม damage ให้กับ Resonance Skill ทั้งหมดนะครับเป็นจำนวน 12%แล้วก็หลังจากที่ใช้ Resonance Liberation หรือว่า Outro Skill นะครับก็ยังจะสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นไปอีกเป็นจำนวน 12%สามารถสะสมได้สูงสุดนะครับเป็นจำนวน 2 ขั้น คงอยู่ในช่วงระยะเวลา 2 วินาที ใช่ครับ มันเป็นอาวุธที่จะทำให้ Yinlin เนี่ยมี damage ที่ดีได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นแถม base status เนี่ยยังเพิ่มในส่วนของ Critical Rate อีกด้วย แต่มันก็ยังน่าสนใจอีกหนึ่งอย่าง นั่นก็คือหากใคร pick up เอา Yinlin ไปเป็นตัว sub damage อาวุธชิ้นนี้เนี่ยสำคัญมากๆ ผมว่าเป็นทางเลือกกันแล้วกันครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่อยากจะเอา Yinlin มาเป็นตัว sub damage และอยากจะเอาไปเป็นตัว main DPS ก็สามารถที่จะ pick up เอา Cosmos Ripple เนี่ยมาใช้งานได้เลย ทีนี้เราย้อนกลับมาที่ support 2ตัวก่อนหน้านี้นะครับ นั่นก็คือเวอรีนากับไปจือ ผมว่าหลายคนน่าจะมีข้อสงสัยครับ ว่าถ้าเราไม่ pick up อาวุธในระดับ 5 ดาว มาให้ทั้ง 2 ตัวละครนี้ใช้ในช่วงต้นเกมเนี่ย แล้วเราจะไปใช้อาวุธชิ้นไหนดี บอกแบบนี้ครับ ในช่วงต้นเกมเนี่ยจริงๆ มีอาวุธในระดับ 4 ดาวที่สามารถใช้งานร่วมกันกับ 1 ใน 2 ตัวละครนี้เนี่ยได้ดีมากๆ อย่างเช่น Comet Flare นะครับที่มีความสามารถในการเพิ่ม base Max HP อีกทั้งก็ยังจะช่วยเพิ่ม Healing Bonus ให้ได้อีกด้วย หรือว่าจะใช้อาวุธที่มีความสามารถคล้ายๆกับ Cosmos Ripple ที่ถูก downgrade ลงมาหน่อยนะครับ อย่าง Rectifier Charge 25 เนี่ยก็มีความสามารถในการที่จะช่วยเพิ่มอัตราการฟื้นฟูพลังงาน แต่ก็จะยังไม่ลืมที่จะมีความสามารถในการมอบ buff ที่จะช่วยเพิ่ม base ATK ให้ได้อีกด้วย สรุปเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับอาวุธชิ้นนี้อย่าง Cosmos Ripple เนี่ยส่วนตัวผมรู้สึกว่าไม่ค่อยน่าสนใจเลยครับที่จะ pick up มาเป็นอาวุธชิ้นแรกให้กับตัวละครที่อยู่ในทีมใส่ สาเหตุหลักๆเนี่ยก็น่าจะมาจากการที่มันไม่ค่อย match กับตัวละครในปัจจุบันสักเท่าไหร่ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครมี 1 ใน 4 ตัวละครนี้เป็น main เนี่ยอาจจะต้องรอสักหน่อยครับให้มีอาวุธที่ match กันมากกว่านี้แล้วค่อยไปเปิด Gacha หามาใช้งานเนี่ยก็น่าจะยังไม่สายเกินไปนะครับ อาวุธชิ้นต่อมาครับเป็นอาวุธประเภท Sword ที่มีชื่อว่า Emerald of Genesis ซึ่งความสามารถนะครับก็คืออัตราการฟื้นฟูพลังงานเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็นจำนวน 12.8% แล้วก็เมื่อทำการโจมตีศัตรูด้วย Resonance Skill นะครับก็จะช่วยเพิ่ม Base ATK ขึ้นมาเป็นจำนวน 6% ทับซ้อนกันได้2 stack ครับระยะเวลาในการคงอยู่ buff เนี่ยก็จะอยู่ที่ 10 วินาทีด้วยกัน และถ้าเราสังเกตดีๆนะครับเราจะเห็นได้ว่าอาวุธชิ้นนี้เนี่ยเพิ่ม base status ในส่วนของ Critical Rate เนี่ยให้ได้อีกด้วย แน่นอนนะครับว่ามันค่อนข้างที่จะเหมาะกับตัวละครที่เราจะเอามาใช้เป็น Main DPS ไม่ว่าจะเป็น Rover หรือว่าตัวละครหลักของเรา รวมไปถึงแดนจีนที่ก็เป็นตัวละครในระดับ 4 ดาวที่สามารถเอามาใช้เป็นตัว Main DPS เนี่ยได้เป็นอย่างดี แต่ก็นั่นแหละครับด้วยความที่ Rover เนี่ยก็เหมือนเป็นตัวละครแจกฟรีที่มีความสามารถหลายอย่างแบบกลางๆ รวมถึงแดนจินเองนั้นถึงแม้ว่าผมจะบอกว่าเป็นตัวละครที่ทำ DPS ได้ค่อนข้างดี แต่ด้วยความที่มีข้อจำกัดในเรื่องของการเป็นตัวละครในระดับ 4 ดาว ก็เลยอาจจะมี base status ที่ไม่สูงเท่ากับตัวละครในระดับ 5 ดาวนะครับ อาวุธชิ้นนี้เนี่ยก็เลยจะเข้ามาปิดจุดอ่อนในส่วนของตรงนี้ได้ดีมากๆ เพราะว่าจะช่วยเพิ่มในส่วนของ Base ATK แล้วก็ Critical Rate ให้ได้นั่นเอง ส่วนตัวผมก็เลยรู้สึกว่าอาวุธประเภท Sword ที่มีชื่อว่า Emerald of Genesis นี้เหมาะเป็นอาวุธที่ควร pick up มาใช้งานเป็นอาวุธชิ้นแรกๆ หากเรานะครับเลือกใช้ตัวละครอย่างแดนจินหรือว่า Rover เป็น Main DPS ครับ อาวุธชิ้นที่ 4 ครับ เป็นอาวุธประเภท Broad Blade ที่มีชื่อว่า Lustrous Laser ซึ่งความสามารถนะครับก็คือจะเพิ่มอัตราการฟื้นฟูพลังงานเป็นจำนวน 12.8% และเมื่อทำการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูด้วย Resonance Skill นะครับก็จะทำให้ Resonance Revolution เนี่ยมี damage ที่รุนแรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นจำนวน 8% สามารถทับซ้อนได้สูงสุดเป็นจำนวน 2 ครั้งครับ ตัว buff เนี่ยจะคงอยู่ในช่วงระยะเวลา 12 วินาที ซึ่งมันเป็นอาวุธที่เหมาะสำหรับตัวละครที่มีลักษณะการสร้างความเสียหายด้วย Resonance Revolution ได้อย่างรุนแรง แต่ว่าตัวละครเนี่ยที่สามารถถือ Broad Blade ได้ในปัจจุบันเนี่ยยังไม่ค่อยมีความสามารถในส่วนของตัวนั้นสักเท่าไหร่ครับ อย่าง 2 ตัว damage คาโชแล้วก็ Jiyan นั้น Resonance Revolution เนี่ยไม่ได้มีความสามารถในการสร้างความเสียหายโดยตรงซะทีเดียว แต่ว่าจะเป็นการอัปเกรดให้สามารถใช้ Basic Attack แล้วก็ Heavy Attack เนี่ยได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น อาวุธชิ้นนี้ก็เลยไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่ แต่ถามว่าแล้วแบบนี้เนี่ยจะสามารถ pick up เอาอาวุธชิ้นไหนมาใช้งานในช่วงต้นเกมได้บ้าง ก็จะมี Helios Cleaver ซึ่งเป็นอาวุธในระดับ 4 ดาว ความสามารถเนี่ยจะเป็นการเพิ่มความเสียหายให้รุนแรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นจำนวน 3%ในทุกๆ 2 วินาทีในช่วงระยะเวลา 12 วินาที ซึ่งสามารถที่จะสะสมได้มากสุดเนี่ยเป็นจำนวน 4 stack ครับ แต่ว่าเมื่อใดก็ตามที่ครบ 4 stack แล้ว 6 วินาทีหลังจากนั้นเนี่ยก็จะทำการ reset stack ออก นอกจากนี้นะครับอาวุธชิ้นนี้เนี่ยก็ยังมีความสามารถในการที่จะช่วยเพิ่ม base ATK เนี่ยได้ดีในระดับหนึ่ง ในฐานะของการเป็นอาวุธในระดับ 4 ดาว หรือหากใครที่เล่น Jiyan นะครับก็อาจจะได้เปรียบเขาโชในช่วงแรกเพราะมีอาวุธเฉพาะเนี่ยมาให้ Gacha ได้ใช้งานกันด้วย นั่นก็คือ Warden Summit ซึ่งความสามารถนะครับก็คือจะช่วยเพิ่ม damage ให้กับ Resonance Skill ทั้งหมดเนี่ยเป็นจำนวน 12%แล้วก็หลังจากที่ใช้ Resonance Liberation หรือว่า Intro Skill ก็จะทำให้ Heavy Attack นั้นรุนแรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นจำนวน 24%สะสมได้สูงสุดเป็นจำนวน 2 stack และตัว buff เนี่ยจะคงอยู่ในช่วงระยะเวลา 14 วินาที แถม base status เนี่ยยังช่วยเพิ่ม Critical Damage ให้ได้อีกด้วย ก็เรียกได้ว่าเป็นอาวุธที่ดีกว่า Broad Blade ที่อยู่ในตู้ถาวรเป็นไหนๆเลยแหละครับ และสำหรับอีกหนึ่งตัวละครอย่างเทาชีที่จะไม่พูดถึงเลยก็คงจะไม่ได้นะครับ เป็นตัวละครที่สามารถใช้ Resonance Liberation ได้อย่างรุนแรงก็จริง แต่ว่า damage เนี่ยจะมีการเอา base def หรือว่าพลังป้องกันเนี่ยมาคำนวณเพื่อสร้างความเสียหาย ดังนั้นนะครับส่วนตัวผมก็เลยรู้สึกว่าอาวุธในระดับ 5 ดาวเนี่ยก็ยังไม่ตอบโจทย์กับเถาฉีอยู่ดี แต่จะมีอาวุธในระดับ 4 ดาวครับ ชิ้นแรกเนี่ยนั่นก็คือ Dauntless Evernight ส่วนอีก 1 ชิ้นนะครับก็คือ Autumn Trace อาวุธ 2 ชิ้นนี้เนี่ยมีความสามารถในการเพิ่ม base def หรือว่าพลังป้องกันให้กับตัวเถาฉี ก็เลยดูค่อนข้างที่จะเอามาใช้งานร่วมกันได้เป็นอย่างดีมากกว่า ดังนั้นถ้าจะถามว่าอาวุธชิ้นนี้เหมาะกับการ pick up มาใช้งานเป็นชิ้นแรกๆไหม ผมบอกเลยครับว่าไม่ เพราะว่าตัวละครที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยยังไม่สามารถที่จะใช้งาน option ทั้งหมดของอาวุธชิ้นนี้ได้ อาจจะต้องรอให้มีตัวละครในอนาคตครับ อาวุธชิ้นนี้เนี่ยถึงจะเหมาะหยิบมาใช้งานร่วมกัน แล้วก็มาถึงอาวุธชิ้นสุดท้ายครับ เป็นอาวุธประเภท pistol ที่มีชื่อว่า Static Mist ด้วยความสามารถนะครับก็คือจะช่วยเพิ่มอัตราการฟื้นฟูพลังงานเป็นจำนวน 12.8%และเมื่อใดก็ตามนะครับที่ตัวละครที่สวมใส่อาวุธชิ้นนี้อยู่เนี่ยทำให้ Outro Skill ทำงานก็จะช่วยเพิ่ม base ATK ให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีมเป็นจำนวน 10%ถึงแม้ว่าจะทับซ้อนได้สูงสุดเพียงแค่1 stack เท่านั้นแต่ว่าระยะเวลาในการคงอยู่ของ buff เนี่ยก็ค่อนข้างนานเลยครับอยู่ที่ 14 วินาที แน่นอนครับมันเป็นอาวุธที่ออกแบบมาให้ตัว sub DPS ใช้ ดังนั้นนะครับถึงแม้ว่าในตอนนี้เนี่ยจะมีตัวละครที่สามารถหยิบอาวุธชิ้นนี้ไปใช้งานได้ถึง 3 ตัว แต่ตัวที่จะสามารถดึงเอาประสิทธิภาพของอาวุธชิ้นนี้ออกมาใช้ได้ดีที่สุดเนี่ยก็ต้องเป็น Mortefi อย่างแน่นอน ดังนั้นในช่วงต้นเกมเนี่ยหากใครมี main DPS เป็นอังกอร์และจะหยิบ Mortefi ไปเป็นตัว Sub DPS นะครับผมบอกเลยครับว่าการ Pick up เอา Static Mist ชิ้นนี้มาให้ Mortefi ใส่เนี่ยจะทำให้ภาพรวมของการสร้างความเสียหายของตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีมเนี่ยดีขึ้นมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร ส่วนในตัวกับชิเซียนั้นเป็นตัวละครที่จะเน้นไปที่เรื่องของการสร้างความเสียหาย โดยไม่ได้มีความสามารถในการที่จะซับทีมได้ดีเหมือนกันกับมอร์ดิฟีเว้นแต่ว่าใครจะชื่นชอบ 2 ตัวละครนี้ และอยากให้มีบทบาทในทีมนะครับ ก็สามารถที่จะ pick up เอาอาวุธชิ้นนี้ และทำให้ 2 ตัวละครนี้เนี่ยเป็น sub DPS ประจำทีมได้ แต่ก็ไม่ค่อยแนะนำให้ทำสักเท่าไหร่นะครับ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของอาวุธในระดับ 5 ดาว ที่จะมีให้เราเลือกใช้ในช่วงที่ตัวเกม Wuthering Waves เนี่ยเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการนั่นเอง ผมเชื่อว่าหลังจากที่ดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วก็น่าจะตัดสินใจกันได้นะครับว่าจะเลือกอาวุธชิ้นไหนมาใช้งานดี สุดท้ายนี้นะครับหากใครที่มีอะไรอยากจะเพิ่มเติม หรือว่าสงสัยในส่วนไหน ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER เกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ